ไลฟ์สดก็เมื่อวานก็ไลฟ์สด
เอ้าถ้าไม่ในไลฟ์สด Facebook อะ
ก็นะเมื่อวานก็ไลฟ์สด
ในไลฟ์สด Facebook เนี่ยดูได้พูดได้แต่ใน TikTok ไม่ได้แต่ถ้าเขาดูใน TikTok ก็เปลี่ยนมาไลฟ์สด Facebook เดี๋ยวเราจะมาดูเข้าหมวดนี้นะครับหมวดนี้ผมฟังแล้วเพลิน ผมเชื่อว่าช่วงนี้นะครับคนจะต้องเงี่ยงหูฟังแล้ว ทบทวนฟัง บัชนิดที่เรียกว่าฟังแล้วฟังอีก นี่นะครับคาถาเสก
เอาบทเดียวนะ
เฮ้ยอาจารย์ได้บทเดียวเหรอ
เอาบทเดียวพอ
เอาสัก3 นาทีอาจารย์
โอ้ยมันยาวไป
อยากได้ไหม3 นาทีครับ
30 วิ
30
บทเดียวพอเอาไว้ตอนอื่นมั่งดิ
สัก2 บทก็ได้อาจารย์มันได้10ได้สัก3 นาทีหนึ่ง ต่อไปนี้นะครับเป็นคาถาเสก แม่เป๋อ พ่องั่งไอ้งั่งแม่งั่งแม่มหาเศรษฐี
เสกอินเสกม้าเสกนางอะไรได้ทั้งหมด
ครับ
นะ มันเป็นคาถาทางเสน่ห์มหานิยมและเป็นคาถาเรื่องทางเพศโดยตรง
ครับ
มันจะค่อนข้างหยาบจะว่าด้วยการเรื่องถึงการร่วมเพศจะว่าด้วยเรื่องเพศโดยตรง นะ ท่านใดที่โลกสวยก็ต้องขออภัยด้วยนะ ไม่ได้ตั้งใจจะพูดคำหยาบนะ
แต่ตั้งใจจะสั่งสอน <laughs> สั่งสอนตั้งใจจะสอนเผยแพร่
แต่ว่าคาถามันมาอย่างนี้จริงๆ
ครับ
นะเราเรียนมาอย่างนี้จริงๆนะ โอมประสิทธิ หีเป็นเนื้อควยเป็นเอ็นมาเย็ดกันเล่นปฏิเสวามินะดอเลาะดอล่อหีหีนารีชอบควยนะลูกนะ ปะชะดะทิมหิหุลูหุลูกันหะเนหะ อันนี้บทหนึ่ง
ครับ
นะ แล้วอีกบทหนึ่งนะ อังคะชามะ มะเหสุนัง ลึงลังติอรหะ นะโยนีนะพีชนา โอมหีมหาดอดอมหาหี หีมหาดอหีอย่าโกรธดอนะให้มันติดอย่างกระตังลังยังกระบวงเป็นห่วงเย็ดอย่างเดียวนะ เอาสองบทแค่นี้พอ เอามากเดี๋ยวเขาจะด่าเอา
ไปดูฉบับเต็มในคลิปยาวๆที่ผมเคยทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับทำบ่อยก็เขินเหมือนกัน
ใช่
<laughs> นี่แหละครับก็ติดตามกันนะครับความรู้ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บานะครับ ขอบคุณอาจารย์คมที่มาให้ความรู้นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีทุกท่าน
สุทินปิดเครื่องหน่อย
ปิดแล้ว
ของผมอะ